ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมครับขั้นตอนการประกอบเครื่องเสียงชุด แต่ละชุดว่ามันใช้เวลาเยอะขนาดไหนครับทำไมลูกค้ามารอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับในการทำงานครับไปเรามาชมกันครับผมครับอันนี้ก็คือชุด rack ครับนี่ชุด rack แล้วก็ทำการจัด rack ครับคือของทุกอย่างครับเราต่อสายใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเครื่องเสียงแต่ละชุดครับคนเอาเหมือนกันเราไม่สามารถประกอบไว้เป็นชุดสำเร็จรูปได้ครับแต่ละชุดมีการคิดคำนวณใหม่ออกแบบใหม่แล้วก็วางแผนใหม่ครับผมอย่างอันนี้ก็มีตระกูลพวกเก้าศูนย์สองครับขับเบรกข้างละสามอย่างเงี้ยครับผมครับห้าศูนย์สองขับกลางห้าละสองครับคอร์สดิจิตอลปลั๊กไฟครับแล้วก็ไมค์ลอยครับชุดนี้ครับลูกค้าก็เอาไมค์ลอยไปสองเครื่องครับสองเครื่องได้ทั้งหมดสี่ไมค์ครับสำหรับชุดนี้ครับผมครับลูกค้าก็มีตู้เบสเก่าแล้วครับเทอร์โบสี่ใบครับวันนี้ก็มาเพิ่มอีกสองใบเป็นหกใบครับผมครับแล้ววันนี้ลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกครับตู้กลางครับมาชมกันตู้กลางครับ นี่คำว่าตู้กลางครับกว่าจะเสร็จแต่ละใบไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่ครับอุปกรณ์มันหลายสิ่งหลายอย่างมากครับไม่ว่าเป็นครับนี่การขันครับนี่ขันขันเพจเห็นไหมครับนี่ขันเพจอะไรหลายอย่างต่อ network เห็นไหมครับนี่กว่าจะได้แต่ละตัวใช้เวลามากพอสมควรครับต่อ network แล้วก็ทำการใส่ดอกเห็นไหมครับนี่ชุดนี้ลูกค้าก็จัดดอกเป็น Soundtrack เห็นไหมครับ Soundtrack บี เอ็น ซี ไหมครับนี่รูปลักษณ์กระดาษครับเสียงกลางเด่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับแหลมก็เป็นทอร์โดครับผมครับทำไมผมแนะนำให้ลูกค้าเป็นทอร์โดถ้าเล่นเครื่องเสียงใหม่หรือเครื่องเสียงบ้านครับเพราะว่าทอร์โดนี่แหละครับผมครับเป็นตัวที่ทนครับทนมากใช้จนลืมแน่นอนครับทอร์โดครับเวลาขาดค่าวอยก็มาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับสำหรับวอยทอร์โดตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่เปิดเครื่องเสียงบ้านหรือเครื่องเสียงเล่นใหม่ครับนี่แนะนำตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งจุดครับผมครับ ทีนี้ไปดูครับไปดูฝั่งนี้ทำอะไรครับนี่เห็นไหมฝั่งนี้ครับจุดนี้ก็เป็นของที่ทำงานของแผนกประกอบครับอาจจะรกหน่อยนะครับแผนกประกอบที่อะไรครับนี่ครับขันพวกเพจขันพวกอะไรนี่ครับผมพวก network ก็จะประกอบไปนี่ครับดูโต๊ะทำงานของน้องผมครับด่าทุกวันนะครับผมครับก็เหมือนเดิมครับผมครับด่าทุกวันก็เหมือนเดิมโต๊ะช่างครับโต๊ะช่างก็อย่างนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังลุมครับลุมใส่ดอกช่วยกันเพราะว่าลูกค้าต้องรีบใช้งานนะครับผมครับกำลังเร่งอยู่กำลังเร่งอยู่หลายคนถามว่า network ตัวเมื่อกี้อยู่ไงครับนี่มาดู network ตัวนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับผมครับ ดอกกลางดอกแหลมไหมครับเราเราเอาขยับลงไปข้างล่างเพื่อให้ดอกทำงานพร้อมกันนะครับดูดอกลำโพงครับ หนุ่มครับชุดนี้ลูกค้าก็เลือกดอกดีใส่เลยครับผมครับนี่แหละครับเครื่องเสียงแต่ละชุดกว่าจะประกอบเสร็จครับเพราะว่าแต่ละชุดครับ ลูกค้าคัดสรรใหม่ทั้งหมดไม่ว่าเป็นตู้กลางครับอย่างดอกสิบสองนิ้วนะครับผมครับประมาณ เจ็ดถึงแปด รุ่นที่บริษัทเรามีขายกันครับผมครับลูกค้าก็เรียกใส่ดอกตัวนี้ตัวดีเพื่อได้เสียงที่อบอุ่นมากครับผมครับโอเคครับก็จะประมาณนี้การประกอบเครื่องเสียงชุดครับเรามารอฟังเสียงกันชุดนี้ว่าจะเป็นยังไงครับผม
น้อยละแม่งแม่เอียงห้องลมตรงหัวใจ อยู่ในท้องดอกเกี่ยวตกล้านตะดงตาป่าตามดอนข้ามภูเขาเรามาผู้แก้มมาลายคืนมาแน่นอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอกโด แต่ลงต้นโพดัง แต่น้องตอนผู้ดังตามตามผู้งามบ้านไอ้น้องดังเสียงกระจังน้องลุงเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเออแน่มารอน้องมารอพี่ใจผู้เก่าทั้งสองเฮาอย่าให้แพ้มากให้ขึ้นมาทางที่เมืองเลยสีเมืองเด้อ ออกมาฟอดมามวนน้ำกันนะคะนะกับพวกเรารถแห่โซเวียตมิวสิกซูเปอร์บิ๊กหน่วยที่สองค่ะ ฟอดละลอยกับเตยช่วงแรกเนาะเนาะหอดทุ่มหกยามมันตกค่ำคืนน้องไม่ยืนสั่งเอินจนจะจึงหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่ลึกตัวน้องบ่เจ้าก็ตอบจะรอรอรอเดี๋ยว